มานี่อาหารเต็มโต๊ะเลยกินทั้งกองอ่ะ
ขาดไม่ได้ก็คือต้องเนี่ย
ขอบคุณครับพี่
นี่ไงพี่เต้ากินได้
ก้อยก้อย
อันนี้ก้อย
ก้อยขม
ก้อยขมหูก้อยขมนี่ทีเด็ดนะ
ครับ อันนี้ลาบหมูครับ
อันนี้พี่ ลาบหมูอ่าลาบหมู
ย่างเสือครับ
มีย่างเสือย่างเสือคือเป็นเสือร้องไห้
ครับผม ครับเป็นเนื้อติดมันครับ
อ่าเนื้อติดมัน
ยำคอหมูย่าง
ยำคอหมูย่าง
นี่ไม่ใช่
ครับก้อยคั่วครับ
ก้อยคั่ว
เนื้อแดดเดียวครับย่างเนื้อโครงครับ
คือเป็นเนื้อติดซี่โครงเหรอพี่
ใช่ครับเลาะออกจากซี่ไอ้ซี่โครงมันนมย่างครับ
อร่อยเพราะว่าอยู่
นมย่าง
พวงนมหมู
พวงนมหมูหนูเคยกินไหมพวงนมหมูอร่อยอร่อยดึบๆเคยกินป่ะ
ครับ <laughs>
อย่างไม่ไม่เคย
ชอบป่ะ
หมูแดดเดียวครับ
อ่านี่
ยำขาลายครับเนื้อ
หอมเนื้อ
แล้วก็ต้มแซ่บ
แล้วที่มาที่มีถ่านนะพี่
อันนี้เป็นเป็นชุดจุ่มเขียงครับ
อ๋อแสดงว่าซอยคายเขียงนี่จะกินดิบก็ได้
ดิบ ครับ
กินไอ้นั่นก็ได้
สุกก็ได้ครับ
ต้าวหยองเปิดเลย
อันไห
<laughs>
พี่
นครับ
น้องกินครั้งแรกยังไงดีอ่า
เอ้ย
อันแรกก็คือซอยจุซอยจุ
ซอยจุอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้าวหยองจะไม่สบายใจพี่กินให้ดูก่อนจะให้พี่กินตับหรือกินเนื้อพี่กินให้ดูก่อนเดี๋ยวหนูจะหาว่า
เอาเนื้อก็ได้ครับ
นี่ขอกระชอน
อ่าเนื้ออะไรจ๊ะอยากกินเหรอ
ไม่
lady first เปล่าฮะ
ลองก่อน
อ่าพี่กินดูก่อนอ่ะพี่กินเนื้อพร้อมตับเลยแล้วกันเดี๋ยวน้องไม่เชื่อ อ่านี่ เนื้อพร้อมตับเลยคู่กันเลย อ่านี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือแจ่วธรรมดาใช่ไหม
เดี๋ยวน้องน้องแต้วเดี๋ยวหนูหนูกินนี่ไอ้นี่อร่อย
อืม
อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวาน
มันดี
เฮ้ยรู้ดีว่า
นี่นี่รู้
อ่านี่นี่นี่นะ ตับกับเนื้อนะพร้อมมานะน้อง
มันเหนื่อยๆไหมครับ
หวาน อืม แบบ หวานเจี๊ยบ
ผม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 จนหวานเลยใช่ไหม
อร่อยมาก แต้ว นางเอกมา
ลองลองดิ
อ่ะ
ต้าวหยองก่อนเหรอ อ่ะต้าวหยอง
อันนี้นี่คือครั้งแรกแล้วก็รายการแรกเลยที่กินแบบนี้
ขอบคุณมากครับน้องน้องลองเปิดโลกดู
ถ้าไม่ใช่พี่นิกกี้ผมไม่กินนะเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นเนื้อสะโพกมันจะไม่มีมันแทรก
โอ้เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่เราเขาไม่เขาไม่กินนะ
อันนี้อันนี้ขมไหมครับ
ผมครับ
ผมอ่ะหนูกินดู
กินอันที่ไม่ขมได้ไหม
อันนี้แหละแซ่บ แซ่บหลายละลองดู
เดี๋ยวดิรอก่อน
อ่ะแต้วเนื้ออ่า
เอาอันชิ้นเล็กๆแล้วกัน
อืมซอยจุครั้งแรกนะครับ ต้าวหยองกับแต้วสุกัญญาพร้อมบอ
ไปไม่เป็นแล้วพร้อม
อ่าโอเค ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองโอเคไหมโอเคไหม
โอเคครับโอเค
อ่าโอเคนะอ่าโอเคอ่ะจิ้มต่อจิ้มหนึ่งสองสามไปเลย ไปเลย อ่าเคี้ยวก่อนเคี้ยว เคี้ยวความรู้สึกเป็นยัง ติดใจดิติดใจโหต้องแก้มต้องแก้มกับพริก เบียร์ไหมเบียร์
โอ้แสดงว่าทานทานรสจัดมาก
ไม่เอานะ
มันเหมือนอะไรนะ
เป็นไงบ้างน้อง กินครั้งแรกเป็นไงบ้าง
เหมือนเคยกินอะไรไม่รู้ครับเป็น
อร่อยไหม
ก็ก็
ชอบไหมอะ
ก็อร่อยครับแต่ไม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 ่ค่อยถูกปากเท่าไหร่
เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะชอบเองแต้วเป็นไงบ้างครั้งแรกชอบบ่ จริงเหรอ จริงเหรอ
มันก็อร่อยค่ะแต่ว่า
มันแล้วแต่คนเนาะ
ใช่ใช่แต่
ผมว่ามันแล้วแต่คนป่ะเพราะคนที่ไม่ค่อยชอบก็มีเหมือนแฟนผมก็ไม่ค่อยชอบแต่พี่ชอบกินน้องอาจจะไม่ชอบอันนี้ลองอันนี้ไหมก้อยก้อย ก้อยขม
โอเค
อันนี้ยังพอแต่อันนี้คือแบบ
ไม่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 ก้อยกินง่ายกว่านะหนูก้อยมันเหมือนยำนะ